ในหัวข้อถัดไปก็คือเป็นเรื่องของพาราโบลานะคะ ซึ่งถ้าน้องดูตามหนังสือของกระทรวงอะค่ะ อ่า ก็คือหนังสือเล่มนี้เนาะ ก็จะอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งพี่ก็จะพยายามพูดตามที่หนังสือบอกเลย เพื่อที่ว่าน้องจะได้แบบว่ามีความรู้ครอบคลุมนะคะ อ่า จะเห็นว่าพาราโบลาเนี่ยน้องๆเคยผ่านกันมาตอนม.ต้นแล้วใช่ปะ จำกันได้หรือเปล่าว่าพาราโบลาตอนม.ต้นเราเรียนกันยังไง ซึ่ง ถ้าพี่จะพูดถึงตอนที่พี่เรียนนะม.ต้นพี่ก็จะเรียนแค่ พาราโบลาหงายกับพาราโบลาคว่ำใช่ไหมคะ อ่าแล้วรูปแบบล่ะรูปแบบเดี๋ยวน้องก็กลับไปทวนเอาก็ได้หรือว่าความจริงไม่ต้องทวนก็ได้อะมันก็อาจจะมีเพิ่มเติมจากม.ต้นมา ซึ่งความแตกต่างของการเรียนม.ต้นกับม.ปลายก็คือ ที่เราเรียนม.ต้นมันจะมีแค่ เอ่อหงายกับคว่ำใช่ไหม แต่ถ้าพอเรามาเรียนม.ปลายเราก็จะเรียนในแนวแกนตั้งก็คือสองรูปแบบนี้ กับแนวแกนนอน อ่าแนวแกนนอน ก็คือสีฟ้า ก็คือเป็น ไม่เอียงซ้ายก็เอียงขวาใช่ปะ ซึ่งรูปแบบมันก็จะแตกต่างจากที่เราเรียนตอนม.ต้น สมการมันก็จะไม่เหมือนกันละ อ่ะพี่ก็จะ พูดคร่าวๆเกี่ยวกับพาราโบลาให้นะคะ ซึ่ง ในส่วนแรกเขาบอกว่า รูปแบบของมัน ก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c อ่ะจะเห็นว่า อันนี้ที่พี่พูดมันจะอยู่ในรูปแบบของแนวแกนตั้งก็คือหงายกับคว่ำ มันก็จะมีผลของ เอ่อ x เนี่ย อ่า x เนี่ยมีดีกรีสองใช่ปะแล้วส่วน y ก็คือมีดีกรีหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวมันจะแตกต่างจากรูปแบบนี้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าแล้วในพาราโบลา มันก็จะต้องมี เอ่อสามคำหลักๆก็คือจุดยอด อืม จุดยอดคืออะไร แล้วก็แกนคืออะไร แกนสมมาตรคืออะไร อ่า ถ้าพี่จะลองวาดกราฟของพาราโบลานะ น้องๆก็วาดตามกันไปเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะดูในหนังสือประกอบก็ได้ อ่า มันก็จะมีแกนใช่ปะ แกนก็คือเป็นเส้นตรงเส้นหนึ่งเนี่ยแหละ ซึ่งถ้าเราวาดพาราโบลา พาราโบลาก็รูปแบบประมาณนี้ใช่ไหมคะ จุดยอดมันก็จะอยู่บนแกนใช่ปะ ตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าจุดยอด อ่ะแล้วก็จะมีแกนของมัน แกนสมมาตรก็คือแกนนี้เนี่ยแหละที่มันทำให้ฝั่งซ้ายอ่ะ ถ้าเราผิงรูป อ่ะดูไหมตามไม้บรรทัด ถ้าพี่ผิงรูปจากฝั่งซ้ายอ่ะ ไปหาฝั่งขวา มันจะเป็นรูปที่ อ่ะ เป็นรูปที่มันซ้อนทับกันใช่ปะ เหมือนตอนที่น้องเรียนกันตอนประถมอ่ะ ที่น้องพับกระดาษอ่ะ อ่ะ สมมติว่า มีกระดาษใช่ปะ แล้วแล้วเราอยากรู้แกนอะว่ามันมีกี่แกน น้องก็พับกระดาษ ไป แล้วดูว่ามันพับได้ พับแล้วมัน เกิดรูปที่มันซ้อนทับอะกี่รูป อย่างอันเนี้ย สี่เหลี่ยมผืนผ้ามันก็ต้องมี สอง สองแกนสมมาตรใช่ปะ พี่พับ พี่พับจากอย่างเนี้ยมาอย่างนี้แล้วก็นับเป็นหนึ่งแกนถูกปะ แล้วพี่พับจากอย่างนี้มาอย่างนี้ อืม มันก็นับเป็นอีกหนึ่งแกน แต่จะเห็นว่าแกนเนี้ยมันสูงสุดละ ก็เลยมีแค่สองแกน ก็คือแกนนี้กับแกนนี้ อ่ะ ถ้าวาดเส้นตรงก็น้องก็วาดอย่างนี้ไปเลย อืม ก็จะเห็นว่ามันมีสองแกน แต่อย่างแบบ วงกลมอย่างเนี้ย ก็จะเห็นว่ามันพับยังไงก็ เท่ากันหมด ก็แสดงว่าแกนมันมีไม่ ไม่แบบนับไม่ถ้วนถูกปะ อืม คราวนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นหงายแบบเนี้ย ค่า a มันก็จะมากกว่าศูนย์ใช่ปะ แต่ถ้ามันเป็น พาราโบลาแบบคว่ำ พาราโบลาแบบคว่ำ จุดยอดอยู่นี่ใช่ปะ มันจะให้ค่า a ที่น้อยกว่าศูนย์ ถ้าเราเขียน y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก สี่ อืม แล้วก็คุณสมบัติจุดยอดอีกอย่างก็คือ น้องจะสังเกตว่าจุดที่มัน จากซ้ายมาขวา จากซ้ายมาขวา ถ้าเกิดว่าจากฝั่งซ้ายใช่ปะ ดูตามรูปนี้เนาะ มันก็จะลดลงเรื่อยๆ ลดลงลดลง จนมาถึงจุดยอดมันทำให้ค่าที่มันจะลดลงมันกลับกลายเป็นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ถูกปะ แต่ถ้าเป็นแบบคว่ำ มันคือค่าจากซ้ายไปขวา ในส่วนนี้ มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่พอมาถึงฝั่งนี้มันลดลงเรื่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ อ่ะ จุดยอดก็คือเป็นจุดที่มันเปลี่ยนกันอะจากที่มันลดลงให้กลายเป็นเพิ่มขึ้น จากที่มันเพิ่มขึ้นให้กลายเป็น ลดลง แล้วก็เขาก็จะมีบทนิยามเชิงเรขาคณิตของพาราโบลาด้วย ตัวอักษรมากมายแต่ว่าเราจะไม่กลัวนะคะ เราจะไปพร้อมกัน เขาบอกว่าพาราโบลาเนี่ยคือเซตของจุดทั้งหมดในระนาบซึ่งห่างจากจุด F มีคำว่าจุด F เข้ามา ที่ตรึงอยู่กับที่จุดหนึ่ง และเส้นตรง อันนี้เส้นตรงเนาะ เส้นตรง L ที่ตรึงอยู่กับที่เส้นหนึ่งเป็นระยะทางเท่ากัน จุดที่ตรึงอยู่กับที่เรียกว่าโฟกัส แล้วก็จุดที่ตรึงอยู่กับ เส้นตรงที่ตรึงกับ ที่อ่ะ เส้นตรงที่ตรึงกับที่ก็คือเส้นบังคับหรือว่าเส้นไดเรกติก ฟังดูแล้วอาจจะแบบงงมาก แต่ว่าไม่เป็นไร เราจะไปพร้อมๆกัน คือพี่คิดว่ามันควรจะมีรูปประกอบ ก็พี่ก็จะวาดรูป ก็ตามในหนังสือเลยเนาะ ถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวดูในหนังสือประกอบ อ่า วาดพาราโบลามา คราวนี้ มันจะมีโฟกัสใช่ปะที่หลักๆ แล้วก็ ไดเรกติกที่หลักๆ เขาบอกว่า ถ้าจุดบนพาราโบลา ก็คือจุดใดๆเนี่ย พี่สมมติว่ามันเป็นจุดนี้ ก็คือเป็นจุดบนพาราโบลาใช่ปะ อ่ะ แล้วก็จะมีเส้น ไดเรกติก พี่ให้เส้นเนี้ยเป็นเส้นไดเรกติก ส่วนจุดเนี้ยเป็นจุดโฟกัส เมื่อกี้เรามีจุดยอดใช่ปะ แอบบอกอีกคุณสมบัติก็คือ ถ้าเราลากเส้นตรง ผ่านจุดยอดอะอืม สมมติว่ามันผ่าน <laughs> มันต้องผ่าน ถ้ารูปมันแบบสมมาตรกัน อ่า เส้นตรงที่มันผ่านจุดยอด ลากเส้นขึ้นไป มันก็จะผ่านจุดโฟกัส ซึ่งเส้นเนี้ยเราเรียกมันไปแล้วว่าเป็นแกนสมมาตร แต่ที่นิยามเขาเขาบอกว่า จุด จุดบนพาราโบลา พา พาราโบลา อ่ะ มันจะห่างจากจุดโฟกัส นี่คือระยะห่างเนาะ กับจุด ไดเรกติก อืม มันจะมีสองเส้น ก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้ มันจะห่างเป็นระยะทางที่เท่ากัน ก็คือความยาวเส้นนี้กับความยาวเส้นนี้มันจะเท่ากันนั่นเอง อ่ะ นี่คือนิยามของพาราโบลา ซึ่งไม่ว่าจะเป็น อันนี้เป็นแบบหงายหรือคว่ำก็ได้ถูกปะ แบบซ้ายหรือว่าแบบขวา กรณีเนี้ย ก็เป็นได้เหมือนกัน น้องก็ลองไปวาดดู เพราะว่ามันก็ยังเป็นพาราโบลาเนาะ คราวนี้ พอรู้แล้วว่า มันมีสองกรณีก็คือพาราโบลาในแนวแกนตั้งกับพาราโบลาในแนวแกนนอนใช่ปะ พี่ก็จะให้น้อง มาไล่ตามดูกันเลย เราจะต้องรู้รูปแบบมาตรฐานของสมการพาราพาราโบลาในแนว แกนตั้ง ว่ามันคือ x กำลังสองเท่ากับ สี่ พี วาย ซึ่งบางครั้งเขาก็อาจจะเปลี่ยน p เป็น c ก็ได้ อย่างที่พี่เรียนมาพี่ก็ถนัดว่าเป็น สี่ ซี วาย เนาะ ก็ถ้าเกิดไปเจอในหนังสืออื่นก็ไม่ต้องตกใจว่า เอ๊ะ ทำไมเป็น c c ก็คือ p เนี่ยแหละ ส่วนจุดยอดมัน อ่ะ อันนี้คือ ความจริงคือจุดยอดมันอยู่ตรงไหนก็ได้เนาะ แต่ว่าพี่จะเทียบให้มันเป็นศูนย์ศูนย์ ให้มันเป็นศูนย์ศูนย์ไปก่อน อืม อย่างใน อย่างในสมการเนี้ย เดี๋ยวพี่จะวาดให้ดูว่ารูปมันเป็นยังไง แล้วก็จุดโฟกัส ถ้าเกิดว่าจุดยอดมันคือจุดศูนย์ศูนย์ โฟกัสก็จะเป็นศูนย์ พี ส่วนเส้นไดเรกติกก็คือ y เท่ากับลบ p อ่ะ มันจะต้องแยกเป็นสองกรณีใช่ไหมคะว่ามันเป็นแบบ หงายหรือว่าแบบคว่ำถ้ามันเป็นในแนวแกนตั้งเนาะ พี่ก็จะวาดแบบหงายก่อน อ่ะ แบบหงาย ถ้าน้อง วาดตามพี่ไปเลยเอ๊ะ ไม้บรรทัด <laughs> หาไม้บรรทัดไม่เจอ อืม เมื่อกี้พี่ให้จุดยอดมันอยู่บนจุดศูนย์ศูนย์ใช่ปะ ก็วาดไป จุดยอดคือจุด V V มาจาก vertex vertex ก็คือ จุดยอด ให้เป็นจุดศูนย์ศูนย์ คราวนี้จุดโฟกัสก็คือจุด นี้ถูกปะ มันก็จะเป็น ศูนย์ p แล้วก็จะมีเส้น directrix ก็คือเส้น y เท่ากับ ลบ p แสดงว่าจุดยอดมันก็อยู่บนพาราโบลาเหมือนกัน ถูกไหม มันก็จะห่างจากจุดโฟกัสตรงนี้เป็นระยะ p แล้วมันก็จะห่างจากเส้น directrix เป็นระยะ p เหมือนกัน แต่ที่เส้น directrix มันเป็น y เท่ากับลบ p เพราะว่า เวลาน้อง เวลาน้อง ไล่ลงมา มันเป็นระยะ p แต่ว่ามันต่ำกว่าแกน x ถูกปะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็จะลงมาเป็นลบ p พิกัดตรงนี้ก็คือลบ p นั่นเอง อ่ะ แล้วทำไม รูปแบบมาตรฐานมันคือ x กำลังสอง สี่ y สี่ py เราจะมาพิสูจน์กัน พิสูจน์ยังไงก็คือพิสูจน์ว่ามันห่างกันเป็นระยะ p จริงๆใช่ไหม ก็จะพิสูจน์ในส่วนของเส้นแรกก่อน พี่ให้เป็น ระยะ พี หนึ่ง กับเส้นที่สองตรงเนี้ยพี่ให้เป็นระยะ พี สอง แล้วจากนิยามของมันก็คือ พี หนึ่งอ่ะมันจะต้องเท่ากับ พี สอง ถูกปะ ระยะ พี หนึ่ง ก็เรารู้จุดโฟกัสกับจุด vertex ก็แสดงว่า ถ้าเข้า ถ้าเข้า เอ่อ สูตร d อะจำกันได้เปล่าที่ผ่านผ่านมา มันคือ x หนึ่งลบ x สองกำลังสองบวก y หนึ่งลบ y สองกำลังสอง มันก็คือระยะ พี หนึ่ง แล้วถูกปะ พี่ก็จะหา พี หนึ่ง จากสูตรนี้ ซึ่งพี่จะให้ x หนึ่ง y หนึ่ง เป็นจุดของ f กับ x สอง y สอง เป็นจุดของ v x หนึ่ง ก็เลยเป็นศูนย์ ส่วน x สอง ก็คือเป็นศูนย์เหมือนกัน ไม่สิ เดี๋ยวพี่งงเอง คือถ้าถ้าพี่แทน vertex ไปเลยอะมันจะ มันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันจะตัดกัน <laughs> พี่ต้องแทนเป็นจุด x y ใดๆ เอาใหม่ เอาใหม่ แต่ว่าถ้าเราแทน เดี๋ยวเราจะหาจากตรงเนี้ย เราถ้าเราแทนจุด v เข้าไปอะมันจะได้ค่าเท่ากัน ให้ตรงนี้เป็น พี หนึ่ง แทน ส่วนตรงเนี้ย จากรูปมันไม่เท่าเนาะ แต่ความจริงคือมันต้องเท่า ถ้าพี่วาดรูปดีๆ พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง ก็เลย อ่ะ เหมือนเดิมให้จุด x หนึ่ง เป็นของ f ก็คือศูนย์ ส่วนจุด x สอง เป็นของจุดนี้ก็คือจุด x บวกด้วย y หนึ่ง ก็คือ p ถูกปะ ส่วน y สอง พี่ก็ให้เป็น y กำลังสองใส่รูทเท่ากับระยะตรงนี้ก็เลยกลายเป็น y บวกกับ p ถูกปะอืมแล้วก็อย่าลืมใส่ absolute เพราะว่าตรงนี้ถ้ามันเป็นระยะ y น้องก็จะได้ตรงเนี้ยเป็นค่า y ถูกปะ แล้วตรงเนี้ยก็จะเป็นค่า p แต่ว่าตรงพิกัดตรงเนี้ยน้องเป็นลบ p อยู่มันก็ y ลบลบ p กลายเป็น y บวก p แล้วก็เป็นความยาว น้องก็อย่าลืมใส่ absolute เนาะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น x กำลังสอง พี่ให้เป็น y ลบ p ก็ได้ เพราะว่า p ลบ y y ลบ p ถ้ามันกำลังสองอ่ะ มันสลับกันได้ถูกปะ เท่ากับ y บวก p กำลังสอง ถ้าพี่ยกกำลังสองทั้งสองข้าง อ่ะ คราวนี้ก็ลองกระจายตัวเลขมาดู จะเห็นว่ามีพจน์ที่ตัดกันได้ก็คือ y กำลังสอง y กำลังสอง แล้วก็ p กำลังสองตัดกับ p กำลังสอง ก็จะได้เป็น x กำลังสองเท่ากับ สี่ พี วาย นั่นเอง อืม แต่ถ้ามัน อันนี้คือในกรณีที่มันเป็น กราฟหงายถูกปะ ค่า p มันเป็นบวกก็แสดงว่ามันอยู่บนนี้ อืม กราฟหงาย p มากกว่าศูนย์ แต่ถ้าอีกกรณีก็คือกราฟคว่ำ p มันก็จะน้อยกว่าศูนย์ อ่ะ ส่วนกราฟคว่ำน้องก็ลอง กลับไปคิดเล่นๆก็ได้อะว่ามันพิสูจน์ยังไง แต่ว่าไม่ซีเรียส คือส่วนใหญ่เวลาข้อสอบอะเขาจะเน้นว่า กราฟหงายกราฟคว่ำอะไรเป็นบวกอะไรเป็นลบ กราฟซ้ายกราฟขวาอะไรเป็นบวกอะไรเป็นลบ น้องก็จะได้ว่า อ่ะรูปแบบมาตรฐานมันก็เป็น สี่ พี วาย ตรงนี้ก็เป็น สี่ พี วาย เหมือนกัน x กำลังสองเท่ากับ สี่ พี วาย แล้วก็จุดยอดเป็นจุดศูนย์ศูนย์ จุดโฟกัสเป็นจุดศูนย์ p ไดเรกติกก็คือ y เท่ากับลบ p ในกรณีที่มันเป็นแกนแนวนอน อ่ะ แกนแนวนอนก็จะเป็น y กำลังสองเท่ากับ สี่ พี เอ็กซ์ จุดยอดของมันพี่ให้เป็นจุดศูนย์ศูนย์ โฟกัสของมันพี่ให้เป็นจุด p ศูนย์ แล้วก็ ไดเรกติกก็คือ x เท่ากับลบ p วิธีการพิสูจน์ก็คือเหมือนเดิมเลย ถ้าน้องไปลองวาดกราฟดู อ่ะ แล้วพี่ให้จุดยอดมันคือจุด นี้ก็คือ v เป็นศูนย์ ศูนย์ โฟกัสมันก็จะเป็น p ศูนย์ ถูกปะ ถ้ากรณีเนี้ยก็คือ p เป็นบวก แล้วก็ ไดเรกติกของมันก็คือจะเป็น x เท่ากับลบ p อืม กรณีที่ p เป็นบวก มันก็จะ หัน พี่ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาเรียกหันซ้ายหรือหันขวา แต่ว่าจะเขียนรูปให้ มันจะหันแบบเนี้ย อ่ะ แต่ถ้า p น้อยกว่าศูนย์ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งวิธีการพิสูจน์ก็เหมือนเดิม ถ้าน้องลองไปคิดเองดู ก็คือน้องก็กำหนดจุดตรงนี้มา แล้วก็ให้ระยะตรงนี้ มันเท่ากับ ระยะ ตรงนี้ถูกปะ ก็ลองเขียนสมการพิสูจน์ดู มันก็จะเป็นการพิสูจน์แบบเดียวกับที่เป็นแนวแกนตั้งอะ เออ ที่เราทำกันไปเมื่อกี้ แล้วก็มีอีกอย่างที่อยากให้หนูรู้ กันก็คือ ถ้าสมมติว่าเราวาดพาราโบลามาใช่ปะ จากจุดโฟกัสตรงเนี้ย เส้นที่ลากตรงเนี้ย มันจะเป็น เขาเรียกว่า มันเป็นคอร์ดถูกปะ มันเป็นคอร์ดที่เราวาด อ่าแล้วเส้นตรงเนี้ยเขาจะเรียกเป็น latus rectum ก็คือเส้นที่ผ่านจุดโฟกัสนั่นเอง ซึ่งความยาวตรงเนี้ย มันจะเป็น สอง พี แล้วก็ความยาวตรงเนี้ย มันก็เป็น สอง พี เพราะฉะนั้นรวมกันมันก็เลยกลายเป็น สี่ พี นั่นเอง ความยาวของลาตันเลตัสเรกตัมก็เลยกลายเป็น สี่ พี อ่ะ ก็คร่าวๆสำหรับที่หนูต้องรู้กันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเราไปทำโจทย์กัน
ดูความรู้วนานิดเราจะติดใจนะคะ
มีอะไรเท่ากัน มีอะไรเหมือนกัน
นี
เลข่ ฐาน ถ้าเลขฐานเหมือนกันเลข
อ๋อแล้วก็อย่าลืมไปโหลดแอป Nestle School นะคะ